สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีน้องๆทุกคนที่ชมคลิปนี้กันทุกๆคนด้วยนะ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีการเปลี่ยนสไตล์ของ UI นะครับ หรือการเปลี่ยนสีแถบเมนูต่างๆเนี่ยที่เราเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับ คลิปนี้นะครับถ้าน้องๆคนไหนที่ยังไม่รู้ก็เข้ามาดูคลิปของพี่ได้นะครับ หรือถ้าคนไหนที่รู้แล้วก็เข้ามาดูได้อีกเช่นกันนะ ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับในการเปลี่ยนสไตล์ของ UI เนี่ยให้มันเป็น รูปแบบสีต่างๆนะ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราไปคลิกที่รูปฟันเฟืองมุมขวาบนตรงนี้เลยนะครับ คลิกเข้าไป ไปที่การตั้งค่าเกมนะครับ ตรงนี้ แล้วให้น้องๆนะครับดูตรงแถบด้านล่างสุดเลยนะครับ มันจะมี สไตล์ของ UI อยู่นะมันจะมีสีเขียว สีเหลือง สีฟ้า สีชมพูนะครับ ให้น้องๆเลือกเลยนะครับ ว่าน้องๆจะใช้สีไหนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ พาลองให้หมดทุกสีเลยนะครับ ก็จะเริ่มต้นตั้งแต่ สีชมพูก่อนเนาะ เพราะว่าสีชมพูเป็นสีที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เลือกไปเลย เปลี่ยนสไตล์ UI สำเร็จเริ่มเกมใหม่เพื่อใช้นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับมันยังไม่เปลี่ยนให้เราเนาะ ให้เราออกแล้วเข้าเกมใหม่ก่อนนะครับ แล้วก็ออกเกม โอเค เข้ามาแล้วนะครับ เห็นไหม ตอนนี้มันก็ได้เปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วนะครับ ดู ก็ไปดูแถบเมนูต่างๆนะครับ ที่ น้องๆใช้กัน ว่าเป็นสีอะไรนะครับ ตอนนี้มันก็เปลี่ยนกลายเป็นสีชมพูแล้วนะครับ มุ้งมิ้งกันเลยทีเดียวนะ แถบต่างๆมันก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองสีต่อไปกันเลยนะ ผมก็จะลองสีฟ้านะครับ คราวนี้ พอเราเปลี่ยนเสร็จนะครับ เราก็กดปิด กดฟันเฟืองอีกทีนึง กดออกเลย โอเค เข้าเกมมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น UI สีฟ้านะครับ เห็นไหม อันนี้เลย นะ แถบเมนูก็ดูแบบ เรียบๆขึ้นมานะครับ ดูแบบเงาๆหน่อยนะ ดูสวยดีนะครับ เดี๋ยวลองเริ่มเกมกัน โอเคนะครับ แถบสีฟ้าก็ประมาณนี้นะครับ เห็นไหม ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดู สีต่อไปกันเลยนะ เหมือนเดิมครับ ไปที่ฟันเฟืองแล้วก็เปลี่ยนใหม่ ต่อไปก็เป็นสีเหลืองเนาะ ยืนยัน โอเคนะครับ เข้าเกมมาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น UI สีเหลืองนะครับ เห็นไหม มันก็จะเปลี่ยนสีไปอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปดูแถบหน้าต่างอุปกรณ์ด้านในกัน เห็นไหมมันก็จะเป็นสีเหลืองๆนี้เลยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้เหลืองมากเนาะ มันก็จะสวยๆไปอีกแบบหนึ่ง มันก็จะดูสีออกสว่างหน่อยๆนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีเหลืองเนาะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ การเปลี่ยน สไตล์ของ UI นะครับ หรือการ เปลี่ยนสีแถบเครื่องมือต่างๆ แถบข้อความต่างๆอย่างนี้นะครับ เห็นไหม นี่ตามนี้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
พัมพะระดำพัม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 พะรำพัมพัมพะรำพัมพัมพะระดำพัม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 พะระดำพัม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 